มันแน่น
โอ้ก็ใส่พอดีกันแหละเอาพอเป้ามันได้เอา พอมาได้เอา
ห้ามหันนะ
เตียวมาเลย
โอ้ห้ามอาหาร อันน้ำคาญบ่ะ
พอเตียว ก็ยากจะเดียว มันไปแน่นอย่างเงี้ยมันก็พอดีอ่ะผมยืดขึ้นแล้ว แบบนี้ พอยืดด้วยจนพอดีแล้วอ่ะแล้วคุณไปดิ้นคนเดียวแกะเอา ไปไหมอ่ะเปิ้ลมาแล้ว มาเลย อันนั้นมันจะออกแล้วลุงชัย เอาลุงชัยอยู่เฉยๆ โอเคอ่ะ ไป
ห้ามอาหารนะ
คนอย่างเอี้ยได้แล้วเนี่ย เออรอปะ ปะพร้อม กำมือกำมือเพ่ครับผม ดูวันนี้ก่อนสำหรับ การทำคลิป
มีอย่างในใจกับฮาหรอก
นะครับถ้าอยู่กันเป็นกลุ่ม เป็นกวน มันก็จะได้รูปภาพหรือว่า
อย่างในใจโอ้เนี่ย ฮะ
รูป ออกมาประมาณนี้
ตั้งแต่ไปบ้านมาอะไรทีนี้นะ
มันโคตรทุเรศเลยดูผมอะไขดูดีที่สุด ไม่ต้องไปอู้ถึงมันรับบทที่แบบดูดีที่สุดนะนี่คนนั่งข้างๆงามเหลือเปิ้ลหมด งามเหลือเปิ้ลหมดอ๋อ พอไม้เต้าตัวเองอ๋อ
น้องบายไหม
โอ้อันนี้จะเป็นเบื้องหลัง
ไม่ใช่พอ
นะครับเบื้องหลังการทำคลิปเนอะเบื้องหลังการทำคลิปด้านหลังของผมก็จะเป็นโอวะปะโอ้นี่ใหญ่น่ะ อันนี้จะเป็นการทำคลิปเดี๋ยวก่อน ลุงชัยหันหน้าไปพุ่นเดี๋ยวไปถ่ายเอา นี่เป็นไดไอ
Special Effect
นี่มันเป็นนี่พี่มันเป็นนี่ไอ้เสม นี่ในคลิปมันจะเป็นนี่
นี่นะ
มันเวลามันเต้นมันก็จะ
อันนี้ก็รู้ไปด้วยกันเลยละ
ไปแล้วครับ
แม่ครับแม่รู้ไปด้วยกัน
ไปเรียบร้อยแล้ว มาอยู่กับไอ้เสมกับโอนี่เรียบร้อยแล้ว
แต่ ครับแม่
ครับ
ภาพลง
มัน ผมต้องบอกว่าไอ้กว่าเราจะได้แต่ละคลิปเราลงทุนเนาะ
แม่น
แล้วแป้งเนี่ยมันยากแต่เนี่ยออกยากออกเห็นแต่
โอ้เจ็บคิ้วโอ้ไป เอาหมวกออกก่อนบ่
มันออกนะโอ้ปีนด้าน
โอ้มันบอกออกอ่ะ โอ้โหไปหมด ครับผมดูไว้นะครับสำหรับ การทำคลิปกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปมันไม่ใช่เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
ไอ้เสมหน้าปลาขาวที่เนี่ยพี่
เนาะ ครับ
เดี๋ยวผมทาได้ก่อนพี่ทาได้ก่อน
ได้
ได้ก่อนสุมาเลยไอ้เสมนะขอโทษนะครับพี่
เราต้องสูแม้แล้วกัน
ขอโทษ ขนาดนี้นะเนาะ
ติดประเดี๋ยวนี้แป้งเข้าตาเนี่ยโอ้ประเดี๋ยวเนี่ย
ผม ครับผมอันนี้ประเดี๋ยวนี้ลุงชัยก็จะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนะเนอะขอถ่ายภาพนิ่งนะ
ได้ครับบทครับผม ขอถ่ายภาพนี้ครับ แล้วมีสะดุ้ง ลุงแสดงเป็นอย่างครับ
ห้ามหู
อุ้ยไอ้ ถ้าเขาใส่หัวแล้วเขาสะบัดหัวผมเขาตบหัวนี่ควันออกเนอะ
เออ แม่เอาบอก เออ เดี๋ยวปิ๊กบ้านมันค่อยไปอาบน้ำป่ะ
เนี่ย
โอ้ เป๋นต่อมีละว่า เดี๋ยวโดนเมียเดือดละ
เมียว่าไปย่างอย่างมา
เนี่ยนั่งในรถไปกะไม่ลำบากอะอาบน้ำเลย
เจ้าไปเถอะพี่ เฮ้ย โอ้ ออกก็ โอ้
เฮ้ย ออก เฮ้ย ผมขอร้องพี่ ผมขอร้อง ผมขอร้อง
เออ เดี๋ยว ฟังเสียง ฟังเสียง เออ เออ เอามา เอามา
เอามา
เอา ขัดใจ๋
บ่ได้ บ่ได้ บ่ดี ตรงของคนใหญ่
ไอ้โอ้ มา มา มา
บ่เอา บ่เอา ไอ้บ่เอา
มาไอ้โอ้ ขัดใจ๋
บ่ได้ บ่ได้
มันฮา มันฮา
มันดีเนาะ
มันออกไปไม่ได้บ่ดี
ครับผม สำหรับการทำคลิปนะครับ ดูไว้นะครับ สำหรับไอ้หมู่มิจฉาชีพนะครับ ว่าการทำคลิปมันมีความยากลำบากมอกใด มีการลงทุนสักมอกใด กว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปนะครับ ต้องเสียเวลา ต้องเสียเงินนะครับ มีการลงทุนทั้งสิ้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นแป้งทุกสิ่งอย่างนะฮะ แม้แต่กระทั่งทีมถ่ายนะครับ กว่าจะได้นี่มันลำบากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
เอา
จะไปมักง่าย จะไปทำนิสัยมักง่ายนะครับ โดยการดูดคลิปเพื่อไปแปะเว็บการพนันและลิงก์เกมต่างๆ นะครับ ใครที่หันไว้แล้วนะครับ ที่หันคลิปนี้นะครับ ถ้าหันว่าแปะลิงก์การพนันหรือว่าลิงก์เกมนะครับ แสดงว่าช่องนั้นเป็นช่องเก๊ เป็นช่องปลอมนะครับ ช่วยกด
ไปเตี้ยลองพอ ไปเตี้ยลองพอ
ช่วยกดแต่อย่างก็
สแปม
ช่วยกดสแปมหื้อตวยนะครับ ช่วยกดรายงานหื้อตวยครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ไป ลุย ไป ท่านผู้เฒ่า ไปเถอะ ท่านผู้เฒ่ามา มาท่านผู้เฒ่าเตียว อันนี้ท่านผู้เฒ่าไปแล้วเนอะ ท่านผู้เฒ่าหนึ่งไปแล้ว
เลย พูดเลย อันหนึ่ง สอง สาม เอา
ไปต่อที่หนึ่ง
ได้เสียงมันได้สู้ด่ะ
ชุบมาใส่ก็ได้เหรอ
นี่ก็ได้พี่
นี่ก็ได้อยู่ มา ตัวมาเอาเนอะ อันนี้ผม บัดเดี๋ยวนี้ก่ำลังจะไปเนอะ โหนกระแสเนอะ ไปโหนกระแสก่อน มีนี่แหมตวงละ อยู่เจียงใหม่นี่แหมตวงนึ่ง ฝนจะตกก็ ฝนจะตกก็ครับแลงนี้
ตกแน่นอน
ไปเลย ไปถ่ายของลูกหมด มา เดี๋ยวมาเลย บ่ต้องไปเปิด ว่าเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะโดนดีดใส่จิวละ เดี๋ยวจิว
ก็ห้ามบอกว่าห้ามอ่ะ หัน นี่เปิดนี่หันหน่อยกะ
เอา
จืด ปล่อยแซง แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
ก็คิงยังมาเนี่ย
อ้าว